สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับวันนี้กลับมาพอกันคือเก่ากับสรุปผลหุ้นวันที่ เก้า เดือน สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกน้อยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาเบิ่งครับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะครับพี่น้องอ่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับอ่ะมาเบิ่งครับเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ เก้า เดือน สอง นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ เก้า เดือน สอง นะครับ เจ็ด กับ หก นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นเน้นไปที่วิ่งรูด เจ็ด นะครับมาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้องอ่ะสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องบ่มักวิ่งรูดเจ็ดก็ไปวิ่งรูดหกได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับไปวิ่งรูดหกได้คือเก่านะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งครับพี่น้อง วิ่งรูดเจ็ดจับคู่ชุดเด่นนะครับ เจ็ด หก หนึ่งชุดเบิ้ลก็คือ เจ็ด เจ็ด หก หก นะครับเบิ้ลก็คือ เจ็ด เจ็ด หก หก สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นไปที่วิ่งรูดเจ็ดนะครับ เอฟ ซี บ่มักวิ่งรูดเจ็ดก็ไปวิ่งรูดหกครับมาเบิ่งจับคู่นะครับวิ่งรูดเจ็ดจับคู่จอนี้เน้นไปที่ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง และก็ เจ็ด สาม นะครับส่วนวิ่งรูดหกจับคู่จอนี้เน้นไปที่ หก เก้า หก ศูนย์ หก สอง หก สาม เน้นที่สี่คู่หน้าและก็สี่คู่ท้ายนะครับพี่น้องเน้นที่สี่คู่หน้าและก็สี่คู่ท้ายนะครับส่วนตรงกลางนะพี่น้องเด้อ เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง เซียนขอนแก่นในกันทุนไว้พี่น้องครับอ่าเอามาเบิ่งกันเลขกำลังวันนะครับเลขกำลังวัน หนึ่ง สาม ห้า เก้า นะครับก็สามารถนำมาจับคู่กันได้นะครับวิ่งกันได้ที่เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สาม ห้า สาม เก้า แล้วก็ ห้า เก้า นะครับส่วนวินส่วนเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ เก้า เดือน สอง นะครับก็คือ เจ็ด กับ หก นะครับก็สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก้าพี่น้องนะครับนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก้าวิ่งรูดเจ็ดจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า นะครับ เจ็ด หนึ่ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เก้านะครับพี่น้องตัวกันก็คือเจ็ดห้าได้พี่น้องเด้อตัวกันก็คือเจ็ดห้าส่วนเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดเก้านะครับเซียนขอนแก่นจับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จับคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง สำหรับวิ่งรูดหก นะครับจับคู่ จอดเน้นๆไปที่หกก็เอ้ยจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก เก้านะครับหก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก เก้านะครับตัวกันก็คือหกห้าเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนหก หนึ่ง หก สาม หก เก้านะครับเซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นะครับ มาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้องสำหรับงบน้อยนะครับ เอฟ ซี ที่มีทุนหน่อยครับมาเบิ่งตรงนี้ได้คือกันครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูดประจำวันที่เก้าเดือนสองนะครับก็คือเจ็ดกับหกนะครับก็สามารถกอดข้อกันมาได้เด้อพี่น้องเด้อเจ็ด หกนะครับ ส่วน ตัวประกบนะครับสี่กับสามนะครับก็สามารถกอดข้อกันมาได้ครับสี่ สามนะครับพี่น้องสามารถกอดข้อกันมาได้สี่ สามนะครับมาเบิ่งจับคู่งบน้อยนะครับพี่น้องจับคู่งบน้อย เด่นวิ่งรูดประจำที่เก้าเดือนสองก็คือเจ็ดกับหกนะครับตัวประกบสี่กับสามนะครับจับคู่นะครับ เจ็ด สี่ เจ็ด สาม หก สี่ หก สามนะครับเซียนขอนแก่นนี้ได้ไปที่เจ็ด สาม หก สาม เอฟ ซี บมักเจ็ด สาม หก สามก็ไปที่เจ็ด สี่ หก สี่ในคือเก่าครับพี่น้องครับ อ่ะ เอามาเบิ่งกันพี่น้อง หุ้นแรกแหกหมานของเซียนขอนแก่นครับลาวสตาร์นะครับวันที่เก้าเดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับลาวสตาร์นะครับ บน ศูนย์ ห้า ศูนย์ ล่าง สอง สามนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้นะครับลาวสตาร์หลุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลาวสตาร์นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันนี้หลุดนะครับอ่ะต้องขอตัว เอฟ ซีทางช่องกันแล้วกันครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับเฉพาะกิจนะครับบน สอง แปด ห้า ล่าง หก เก้านะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง หก ล่างนะครับพี่น้อง สายวิ่งสายรูดได้เฮเด้อพี่น้องเด้อล่างนะครับ สำหรับเฉพาะกิจ จับคู่จอดเน้นๆมาที่ หก เก้านะครับพี่น้อง หรือว่าจับคู่กันเลยกำลังวันก็คือได้หกเก้าคือกันครับพี่น้อง มาหกเก้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับเฉพาะกิจนะครับดีใจน้ำ เอฟ ซี ตั้งจองคือกันครับพี่น้อง อ่ะเอามาเบิ่งกันต่อนะครับนอยรอบปกติบนเก้า ศูนย์ หนึ่งล่างเก้า แปดนะครับ หน่วยรอบปกติแนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับปกตินะครับ หลุดนะครับ มาเบิ่งกันต่อครับ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี บน หนึ่งหนึ่งหก ล่างศูนย์สามนะครับหนึ่งหนึ่งหกล่างศูนย์สามแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องมาที่ วิ่ง หก บนนะครับพี่น้อง วิ่งหกบนจับคู่นะครับ หกหนึ่งนะครับพี่น้องหรือว่าจับกับเลขกำลังวันก็ได้ที่หกหนึ่ง มาหนึ่งหกเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับ วี ไอ พี กัน อ่าดีใจนำ เอฟ ซี ทางช่องเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเซียนขอนแก่นกะ ดีใจนำ เอฟ ซี ทางช่องคือเก่าครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อนะครับสำหรับ แนวทาง ลาวพัฒนานะครับจันทร์พุธศุกร์ เรามีนัดพบกันกับลาวพัฒนานะครับพี่น้อง อ่ะ เรามีนัดพบกันกับลาวพัฒนานะครับ มาเบิ่งพี่น้องครับลาวพัฒนาบน ห้าศูนย์เก้านะครับ ห้าศูนย์เก้า ล่างห้าห้านะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นวันนี้หลุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับลาวพัฒนาหลุดอีกแล้วพี่น้องอ่ะ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่สิไปตามแนวทางวันที่ สิบเดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับเซียนขอนแก่นก็ขออนุญาตเอาแนวทางวันที่เก้าเดือนสองนะครับลงจากหน้าจอกันนะพี่น้องเนาะนะครับ เอากับมาเบิ่งคือเก่าครับมาตามคือเก่าสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่สิบเดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับเด่นวิ่งรูดนะครับหุ้นนอยรวมนะครับลาวดาวโจนดาวโจนปกติเด่นวิ่งรูดหกกับห้านะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดหกนะครับ เอฟ ซี บ่มักวิ่งรูดหกก็ไปวิ่งรูดห้าได้คือเก่าครับพี่น้องนะครับ สำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูเลยคือเก่าว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใดถ้ามีหกกับห้าได้เฮแน่นอนพี่น้องอ่ะเอามาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับเด่นวิ่งรูดหก จับคู่ชุดเด่น หกห้าหนึ่งชุดนะครับ หกห้าหนึ่งชุด เบิ้ลก็คือ หกหก ห้าห้านะครับแคปหน้าจอไว้จะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หกหกห้าห้านะครับสำหรับเบิ้ลนะครับพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับ อ่ามาเบิ่งกันต่อพี่น้อง วิ่งรูดหกนะครับวิ่งรูดหกจับคู่นะครับพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องครับเส้นวันเจ็ดสิบแปดจับคู่ วิ่งรูดหกจับคู่เจาะเน้นๆไปที่ หกแปด หกเก้า หกหนึ่งแล้วก็ตามด้วยหกสองนะครับส่วนวิ่งรูดห้านะครับจับคู่จอเน้นๆไปที่ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง แล้วก็ตามมาด้วยห้าสองนะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่ สี่คู่หน้านะครับเน้นๆแล้วก็ สี่คู่ท้าย เน้นๆนะครับพี่น้องส่วนตรงกลางเด้อพี่น้องเด้อหกศูนย์ ห้าศูนย์นะครับเซียนขอนแก่นให้กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้กันทุนไว้นะครับพี่น้อง อ่ะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะครับก็มาแล้วก็เบิ่งให้จบคลิปฟังให้จบคลิปสิได้รู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมงวดประจำวันที่สิบเดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ มาเบิ่งเลขกำลังวันครับพี่น้อง เลขกำลังวัน ศูนย์ สาม แปด เก้านะครับศูนย์ สาม แปด เก้าก็สามารถนำมาวิ่นกันได้คือเก้าครับพี่น้องศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม แปด สาม เก้าและก็แปด เก้านะครับพี่น้อง อ่ะ เอามาเบิ่งกันต่อพี่น้องครับ สำหรับเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ สิบเดือนสองนะครับเด่นวิ่งรูดหกกับห้านะครับ หกกับห้า นะครับก็สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือกันครับพี่น้องวิ่งรูดหก จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ หก ศูนย์ หก สาม หก แปด หก เก้านะครับพี่น้อง หก ศูนย์ หก สาม หก แปด หก เก้านะครับ สำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง อ่ามาเบิ่งครับพี่น้อง สำหรับ เลขกำลังวันนะครับจับคู่ สาม อ่ะหกศูนย์หกสามหกแปดหกเก้านะครับพี่น้อง ตัวกันก็คือ หกสามนะครับพี่น้องส่วนหกศูนย์ หกแปดหกเก้านะครับเซียนขอนแก่นจับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับสำหรับ วิ่งรูดห้านะครับจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าแปด แล้วก็ ห้าเก้านะครับ อ่ะนะครับพี่น้อง งบน้อยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่มีทุนหน่อยนะครับกลับมาเบิ่งตรงนี้ได้เหมือนเดิมนะพี่น้องเด้อมาเบิ่งตรงนี้ครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูดประจำที่สิบเดือนสองก็คือหกกับห้านะครับหกกับห้า ก็สามารถกอดข้อกันมาได้ครับพี่น้องครับหกกับห้า นะครับ ส่วน ตัวประกบ หนึ่งกับเจ็ดนะครับก็สามารถกอดข้อกันมาได้เด้อพี่น้องเด้อหนึ่งกับเจ็ดนะครับ มาเบิ่งจับคู่พี่น้องครับจับคู่งบน้อยนะครับหกหนึ่ง หกเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดนะครับพี่น้อง สำหรับงบน้อยนะครับหกหนึ่ง หกเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดนะครับ สำหรับเซียนขอนแก่นครับ เน้นให้ไปที่ หกหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งนะครับเน้นได้ไปที่หกหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับพี่น้อง บ่มักหกหนึ่งห้าหนึ่งก็ไปที่หกเจ็ดห้าเจ็ด ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับงวดประจำวันที่สิบเดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ อ่ะสำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆอัปเดตใหม่ๆ จากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้อง ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นครับมาดึกจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง มาดึกจักหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็สำหรับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับ อ่าที่เขามาเบิ่งแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับมารับแนวทางของเซียนขอนแก่น ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับ หุ้นรวมงวดประจำวันที่สิบเดือนสองนะครับพี่น้องครับ มากระจัดขัดกระพานสำหรับเซียนขอนแก่นกันนำมาเสนอเป็นแค่แนวทางให้กับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ นะครับสำหรับคืนนี้ครับเซียนขอนแก่นลาพี่ลาน้องไปก่อนพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้อง พอกันไหมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับราตรีสวัสดิ์ครับ